นี่ครับผม รถคุณภรรยา มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม Skyactiv ตัวนี้เราไม่ได้ทำขายนะครับ ลูกค้า มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นนี้เราไม่ได้ทำขายนะครับ ผมทำเอาไว้ให้ภรรยาใช้แค่ชุดเดียวนะครับ ถามว่าวันนี้เรามาให้ดูอะไรในเมื่อคุณไม่ได้ทำรุ่นนี้ขายใช่ไหมครับ เราให้ดูชิ้นงานครับ ตัวนี้เราติดไปแล้วประมาณ แปด เดือนนะครับนี่เป็นดูความเงาครับ ดูการสะท้อนแสงครับ ยังคงสวยงาม เงางาม ดูดี ไปต่อกันที่ประตูหลังครับ ยังคงสวยงาม เงางาม แปด เดือนนะครับ ลูกค้า แปด เดือน อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นของจีนนี่กระเด็นไปตั้งแต่ สาม เดือนแรกแล้วครับ ฝาถังน้ำมันครับ ยังคงเงางามสวยงามดูดีมีชาติตระกูล โลโก้ยังคงแดงสดไม่มีซีด สู้แดดสู้ฝนครับ กันรอยเคฟล่ารถยนต์ เก้าเก้าสองแปด ครับผม ไม่ได้ทำขายนะครับ ซี เอ็กซ์ สาม ให้ภรรยาใช้คันเดียว ขอบพระคุณครับ
It ain't my fault you keep turning me on. It ain't my fault you got, got me so gone. It ain't my fault I'm not even.